อุ้ยอุ้ยอุ้ยไปไหนเนาะมาดิเออมาดิมาดิ อุ้ยนี่ตีหยัดเนาะฮะเก่งกับ เอ ไอ อ่ะผมอ่ะเออเก่ง เออเออ มา <laughs> เออสนุกสนาน เออสนุกสนานฮะโล่เนี่ยเออมา สวัสดีครับชาว BadNessGAMER ทุกท่านอยู่กับผม gongza นะครับวันนี้ทางกันในเกม Battlefield สอง อีกแล้วซึ่งพูดอะไรอย่างหนึ่งคือมันมี quest quest หนึ่งครับซึ่งเรียกได้ว่าเป็น quest ที่ ให้เล่นนี่นะครับ Damage Inflict with เอส โอ บี S หรือ เอส ศูนย์ วะขีดแปด Ballistic Shield ก็คือเป็นโล่ ในส่วนของ Dozer นั่นเองนะครับผมก็เรียกได้ว่าบังคับเล่นโล่ครับผม <laughs> วันนี้ก็มาลองเล่นโล่กันโอเคซึ่งก่อนดูลืมกดไลค์กด subscribe แชร์ครับ เป็นกำลังใจ gongza ด้วยนะครับผม Codashop เว็บเติมเงินสุดเจ๋งสำหรับ GAMER ทุกท่านเติมไวได้ทันใจมีโปรโมชั่นเด็ดๆโดนๆทุกๆเดือนมีเกมหลากหลายมากมายให้เลือกสรรไม่ว่าจะเป็นเกม พี ซี หรือว่าเกมในมือถือก็สามารถเลือกเติมได้อย่างสะดวกสบายมีหลายช่องทางในการชำระเงินไม่ต้องง้อบัตรเครดิต หรือบัตรเดบิตให้ยุ่งยากหากใครสนใจใช้บริการ Codashop นะครับสามารถคลิกลิงก์ใต้ description ได้เลยนะครับผมฝากกันไว้ด้วยครับสำหรับ Codashop ครับเรียกได้ว่าโดเซอร์เป็นหนึ่งตัวละครที่ผมแทบจะไม่เล่นเลยนะครับไม่เล่นเลยอ่ะไม่ไม่แตะเลยครับก็คือเนี่ย ผมลองเอาไปใช้ทีหนึ่งครับคิวไปหนึ่งคิว ใช่ครับผมใช้คิวหนึ่งคิวจริงๆเพราะไม่ได้เล่นเลยจริงๆอะแต่ก็มี skin สวยเท่หล่อเท่ นะครับผมแม่โอเคไปเราโล่ไปไล่ไล่ชนคนกันดีกว่า <laughs> มายืนหน้าตรงนี้นี่ถ้าไม่บอกว่าเป็นโดเซอร์นี่ผมไม่รู้ว่าตัวอะไรเลยนะจริงๆ <laughs> โอ้โหแล้วเข้ามา อยู่ตรงนี้เราควรจะหยิบหยิบอะไรมาก็ได้ครับเพราะว่าเราจะถือโล่ไปไล่ชนเขาครับในส่วนของโล่เกมนี้นะครับนี่ก็คือมันจะมันจะเดินไวมากไม่ได้นะครับเนี่ยมันจะหันได้ไม่ไวนะครับเนี่ยถ้าอย่างปืนเนี่ยมันจะหันฟุบฟับฟุบฟับแต่โล่นี่คือ เดินแล้วก็อย่างนี้เลยอ้าว เอ ไอ ขอหน่อยดิ เออมีคน ครับผมตามสภาพ โอ้โหตายแบบสไลด์ด้วย โล่ผมมาแล้วโล่มาแล้วโล่มาแล้วเฮ้ยตาศัตรู ตาศัตรู เอ ไอ เอ ไอ ไอ้แน่นี่แน่เออ อ่ะหมดแล้วเหรอ มันต้องมีอีกดิ จำได้ที่โล่นี้เป็นโล่ที่อะไรนะกันกระทรงกระสุนนั่นศัตรูศัตรู เอ ไอ อีกแล้ว เฮ้ยฝั่งนู้นฝั่งนู้นมีคนแน่เลยโอ้แต่วิ่งสไลด์ได้ด้วยนะเออตอนเล่นโล่เนี่ยเฮ้ยศัตรูศัตรูหน้าศัตรูหน้าเฮ้ยสวัสดีเพื่อนนี่วิ่งใส่วิ่งใส่วิ่งใส่ เอ้ยมามาจะหนีไปไหนจะหนีไปไหนจะหนีไปไหนอืมโอ้โห พี่แค้นผมเหรอครับแต่นี้มันไม่กันทุกอย่างแล้วเหรอเห็นช่วงนึงมันกันทุกอย่างเลยนี่เสียใจว่ะเฮ้ยเกิดนี้ดีกว่าระยะใกล้ มีคนแน่ๆมาแล้วครับถือโล่มาแล้ว โอ้โหโอ้โหมามาผมมาก่อนผมมาก่อนมาใส่ใส่ใหญ่เอ้าโหอย่าแย่งผมสิให้ผมได้ชนหน่อย ตูอยู่ไหนตูอยู่ไหนตูอยู่ไหนครับอ้าว อะไรวะโอ้โหไม่ได้ชนใครเลยที่อ่ะ โอ้กดโล่นี่สามารถสลับได้ไหมอ๋อไม่ได้นะใส่กระสุนใส่โล่อะไรอะไรอะไรจะพังวะ ยังไม่เห็นคนเลยอ่ะอยู่ไหนวะข้างบนเหรอ ข้างหน้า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  เอ ไอ ข้างหน้า เอ ไอ อีกแล้วเหรอโอ้ ขนาด เอ ไอ ยังแม่นเลยครับทุกคน <laughs> มีตูมีตูมีตู เอ้ยสวัสดีเพื่อนนี่แน่อุ้ยได้ตัวเดียวเท่านั้น ขามันโผล่ <laughs> ข้างหน้านั้นมีคนปะเสียงมาแล้วเสียงมาแล้วเออ โอ้ โอ้หลบก่อนโอ้โหตะตูตะตูตะตู อัดสักทีหนึ่งทีหนึ่งทีหนึ่งทีอึ้งเอาจ้า คือมันถ้ามันหันได้ไวกว่านี้ผมว่าลองปรับ sensitive เอ้ยอะไรนะ ดี พี ไอ เมาส์ดิไหนปรับสักน่าจะสี่ห้าพันแล้วของผมดูดูเมาส์เลยครับไวไหม เฮ้ยเผื่อจะช่วยเผื่อจะช่วยนี่ไง ไวขึ้นเหรอ โอเคไวขึ้นนะไวขึ้นหน่อยนึงก็ยังดีก็ยังดี เปิดประตูสิเพื่อนมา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 แล้วผมมาพร้อมโล่ ผมผมมาพร้อมโล่ น่าอยู่ข้างนอกทางซ้ายปะ เพราะว่าตอนวิ่งเนี่ยขามันจะโผล่หน่อยนึงนะครับอืมก็คือศัตรูก็คือยิงขาไม่ต้องทำอะไรเยอะอุ้ยข้างหน้า สวัสดีครับ ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่เห็นไม่เห็น ซ้ายไม่เห็นซ้ายไม่เห็นเอาตีตีนี้ก่อนตีนี้ก่อนตีนี้ก่อนสวัสดีครับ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  อุ้ยข้างหน้าเยอะมาก นายขอได้นี่ <laughs> อุ้ยศัตรูเยอะมากอุ้ยมีคนยิงมีคนยิงอยาอยา อุ้ยทั้งหมาทั้งคนเลย ข้างหน้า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 เอาหน่อยเอาหน่อยมา มา อย่าหนีเพื่อนอ่าฮะสไนอุ้ยอะไรวะโดนหืม ซ้ายนี่อะไรบอดเหรอเอาไปไหนแล้ววะ เอาจะแพ้แล้วเหรอโอ้โหอะไรวะ อุ้ย อาร์ พี จี อ้าว ไม่ได้จัดการใครเลยครับ จะแพ้แล้วครับผมจะวิ่งเข้าในทันไหมครับเงี้ไม่ได้ทันทำอะไรเลย ฆ่าไปสี่ตัวแค่นั้นกัน ไปถือโล่ถือโล่ถือโล่หน่อยแล้วถือถืออ่าฮะมามามา ดูบอทนี่บอทยิงไม่ได้ฮะโอ้ บอทมันยังยิงได้เลยโอ้โหแล้ว นับภาษาอะไรกับคนวะถามจริง เอ้ย อย่าเพื่อนอย่า เออสุดยอดหมดแล้วผมต้องตีไออ่ะอ่ะนี่แน่อ่าฮะเห็นไหมบอกแล้วถ้ายิงตีคนไม่ได้ตีไอแล้วกัน โอ้โอ้โอ้มีคนยิงมามีคนยิงมา อ๊อฟ ทุกทางผมดูทุกทางแต่ตอนนี้บอกเลยว่าเมาส์ไวมากนะ <laughs> โอ้ เมาส์ไวเพื่ออะไรฮะเพื่อโล่ฮะ อ่า ยิงก่อนสักนิดนะเออขอสักหน่อยนะขอได้ยิงมั่ง เฮ้ยเฮ้ยศัตรูศัตรูศัตรู อาร์ตนี่แน่อ๋อไม่เห็นผมวะเอาเอาอะไรวะเอาเอาเอาเฮ้ยเพื่อนนี่นายจะไม่เห็นแต่สักหน่อยเหรอเอ้ยเอาสักหน่อยนะเอานิดนึงนิดนึง นี่แน่โอ้นี่ เออ อะไรเนี่ยโอ้ยโลบังคับโคตรยากเอาแล้วไปไหนอะเอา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 เฮ้ยไหนบอดโดนบอดยิงตายนะไม่เอานะ เอา ผมเพื่ออะไรเนี่ยถามจริงคือมันมันการ control ในการวิ่งหามันลำบากมากนะครับ ไม่ได้ง่ายนะไอโล่เนี่ย เนี่ยการจะหันอะไรเนี่ยมันหันช้ามากครับเห็นไหม มีตูด้วยมีตูยิงมาโอ้โหอย่างไกลอย่างไกล มาเลยเพื่อน เราเป็นมิตรเอ้ยเพื่อนก็ใช้โล่เหมือนกันเหรอเนี่ย อุ้ย อย่าอุ้ยอย่า อ้าวแล้วตายเองด้วยเหรออ่ะอ่ะอ่ะนี่ไงเอาโชนโชนชนได้ด้วยไงล่ะอย่าโอ้โหโล่นี่มันของจริงจังวะโอ้โหกันทุกอย่างแล้วเมื่อกี้นี่ที่ผมเอาผมเอายาฮิวมายาฮิวมาอ่าวิ่งใส่หน่อยเร็ว quest นี่เสร็จยังอ่ะ quest เสร็จยังยังอีกนิดหน่อยมีตูมีตูเพื่อนมีตู โอ้ยโอ้ยไปไม่ได้ไม่ได้นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อนอ่านั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อนเอายี่นั่งก่อนนั่งก่อน ไปฝั่งนู้นก็โดเซอร์โดเซอร์โดเซอร์โดนข้างหลังยิงนะโดเซอร์ นายจะตาย ผมก็ตายเช่นกัน นั่นศัตรูนี่นะ อุ้ยอ้าวแล้วศัตรูตายเองด้วยเหรอโคตรเท่โอ้โห <laughs> โลนี่มันลำบากจริงนะยังไม่ครบใช่ไหมคุณ <laughs> ยังไม่ครบด้วยนะ เฮ้ยมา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 มุมนี้น่าได้อยู่ได้อยู่นี่เราถือโล่ถือโล่วิ่งใส่ถือโล่วิ่งใส่ กูมีตูด้วยเข้านี่ก่อนเข้านี่ก่อนเฮ้ยมีตูมีตูมีตูไม่เห็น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 นิดนึงไม่ตี <laughs> มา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  นี่ตีตีเออมามาเออต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้มา น่าจะครบแล้วป่ะมีตูเพื่อนมีตูเอ้ยคุมกันคุมกันเอ้ยฝั่งนู้นก็โล่เฮ้ยโล่ปะทะโล่เปล่า เฮ้ยวัดกันเปล่าใครจะชนะเพื่อน ไม่เฮ้ยเฮ้ยเออมาดิมา อะไรอะเพื่อนสู้กันแบบชายชาตรีอยู่เนี่ยโอ้เสียใจเลยอะทำไมเพื่อนทำกันแบบนี้วะ โอ้ กำลังสู้ด้วยแบบวัดใจเลยนะมาดิมาดิมาดิยา อะดิยิงมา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 ดิเออมาดิเอ้ยโล่ผมโล่ผมกันทุกอย่าง มาดิมาดิโล่ผมกันแล้วไม่มีไม่มีกระจกแตกด้วยเออ วิ่งมาดิเพื่อนจริงวิ่งมาเออวิ่งยิงมาเลยระเบิดเหรอระเบิดเหรอเคยกลัวเปล่าอืม แต่ถ้าด้านข้างเนี่ยกลัวครับอืม มีแพทใหม่ไหมแบบเอาโล่สี่อันเดินไล่ชนอย่างเงี้ยน่าจะ น่าจะโกงเกินไป <laughs> เปลี่ยนจุดเล่นก็ได้มาเกิดกับเพื่อนเอ้ยตั้งแต่ตูเห็นตูแล้วเห็นตู ซ้ายก็มีซ้ายก็เออชน เออหูเสียงมันดังพึกแต่ชนมันหนีไปไหนหนีไปไหนเราหนีไปไหนจะหนีไปไหนจะหนีไปไหนฮะหนีไปไหนฮิวทำไมฮิวทำไมฮิวทำไมฮะจะฮิวไม่มาเดเออมาเชเฮ้ยอย่าอย่านี่วัดใจวัดนี้ เออเว้ย ทุกคนต่างกลัวโล่ครับรู้สึกข้างหน้าจะมีคน ใช่ไหมตายใช่ไหมตายนะ มีคนยึดเหรอมีคนยึดเหรอมีคนลงมามีคนลง รถถังรถถัง อย่าอย่าอย่า ผมกันกระสุนนะผมกันกระสุนนะอุ้ยมีคนลงมา อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห ถามจริงเลยนะ ผมว่าเรารอดนะถามจริงกันนะ เราเราไต่ขึ้นบนไหมไต่ขึ้นบนไหมเอ้ยเอาดิ ศัตรูไม่รู้ศัตรูไม่รู้นี่ศัตรูไม่รู้ มันระเบิดยิงหน่อยไหมฮะ หลายรอบแล้วเราอะอะไอตัวนี้ใช่ไหมผมจำมันได้อือเอาไปหนึ่งลูก โดนด้วยอะเอาดิ งงดิใครยิงอะ โอ้นี่ไกลละไกลละ เข้าหน่อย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 เอาได้ assist ด้วยมั้ยล่ะเอาแล้วทางเข้าไหนวะข้างล่างดิ เฮ้ยมีคนมีคนมีคน สวัสดีครับ นี่แน่โอ้โหมันตีไม่ถึงอะ โดเซอร์ช่วยขยับแบบช่วยตอนตีอะช่วยแบบ สะบัดโล่ไกลๆหน่อยดิสุดมืออะได้ไหมโอ้ขยับแบบเหมือนแบบโกโล่จะหลุดมืออะจริง ลุยมาเลยโดเซอร์ มา ผมมาพร้อมโล่มีคนแน่นอนเชื่อผม อ่าเก่งไอ้เก่งไอ้ตีมันต้องใกล้จริงๆนะมันต้องใกล้แบบใกล้มากๆอ่ะเดี๋ยวข้างหน้ามีคน อุ้ยอุ้ยอุ้ยไปไหนมามาดิเออมาดิมาดิ อุ้ยนี่ตีหยัดนะฮะเก่งกับ เอ ไอ อ่ะผมอ่ะเออเก่ง เออเออ มา <laughs> เออสนุกสนาน เออสนุกสนานฮะโล่เนี่ยเออมาโอเคมีคนปะมีคนปะมีคนปะข้างหน้าปะนี่ <laughs> เอออุ้ยคนคนคน อุ้ยซ้ายก็มี อย่าพึ่งขออย่าพึ่งซ้ายก็มีซ้ายก็มีโอ้โหมีทุกทาง <laughs> เออสุดยอดถ้าไม่ใช่ไอ้นี่ ตีไม่ได้แน่นอนแบบเมื่อกี้ ข้างล่างน่าจะมีคนอุ้ยข้างบนก็มีคนนี่ว่า ไม่ทันละลงมาละ ขอหน่อยแล้วกันไหนๆก็ สภาพนี้แล้วโอ้ฮิวก่อนฮิวก่อนอ่าฮิวก่อนนี่แอบแอบแอบอืม โอเคโอเคโอเคอ่าอ่าติดติดติดอ่าอ่าอ่าโอเค อืมไปละขอบคุณมากไปละ ลงล่างดีกว่า อย่าเข้าอย่าเข้าบ้านมันอย่าเข้าบ้านมัน อ่าฮะมาแล้วครับมาละถือโล่มาแล้วถือโล่มาแล้วข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าอ่าฮะที่แคบที่แคบอย่าอุ้ยอุ้ยเอ๊ะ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 รู้นะจะระเบิดละรู้นะอ่าฮะ นี่แน่เอาตีกระจกไม่แตกถามจริงเอาโล่โล่เอาโล่ผ่านโล่อ่ะมาดิโล่โล่ทาโร่ว่ะ มาดิโล่ทาโร่ดิ ไม่มองกันอย่างนี้ก็ยิ้มมาดิโอ้โหบึ้มโอ้โหอะไรกันครับเนี่ย โอ้โหลงดีกว่าลงดีกว่าลงแล้ววิ่งใส่ดีกว่า เอ้ยผมเห็นคนนะเมื่อกี้ที่เขายิงมา คุณแอบอยู่ใช่ไหมล่ะคุณแอบอยู่ใช่ไหมล่ะฮะติดอะไรเนี่ยโอ้โหแรงโดดไม่มีสวัสดีเพื่อน ผมว่าสภาพคนที่แบบโดนโล่นี่คงจะแบบไม่ไม่ไม่นะ อุ้ยแล้วใครเขาสไลด์มันอ่ะอ่านี่บอทบอทยิงบอทยิงอ่าบอทยิงอ่ะบอกแล้วสบายบอกเลย สบายโจะจะโจะจะโจะจะนี่มันยิงหน้ามันยิงหน้า นี่อุ้ยอุ้ยทำอะไรทำอะไรบอท ทำอะไรตีมันตี มือเป็นไรอะมือสั้นเหรอโดเซอร์ห้ามจริง <laughs> เกมมือสั้นอีสปอร์ตมีตูบอ มองซ้ายมองขวาก่อนฮะโอเค เฮ้ยมันมาตีชาลีหนึ่งแล้ว ไม่ได้เลยนะ น่าจะเข้าชาลีละ โอ้โหเวลยังขึ้นเนี่ยนะฮะขนาดเล่น เล่นในนี่ไล่ชนคน <laughs> ไปฮะไปฮะ โอ้โหขึ้นสองเวลเลยเหรอ เฮ้ยแปลว่าโล่เราเทพมากเลยดิ มีตูแน่นอน What เมื่อกี้อะไรตายข้างบนไอ้นาแต่ตูตูตู เคลียร์แล้ว โอ๊ย โอ๊ย รถถังยิงมา เกือบตายเกือบตายอุ้ยฮะ ยังยิงโดนอยู่เหรอถามจริงเอาฮิวหน่อยเดี๋ยว ฮิวดิ เฮ้ยฮิวดิเฮ้ยฮิวหน่อยสิ อย่าติดหยิบโล่เอาฮิวฮิวโอ้โหคือถ้าถือโล่อยู่กดฮิวแล้วมันจะเก็บมามันห่วง ห่วงของหายห่วงโล่หาย <laughs> เออสุดยอดจริง อะไรวะเนี่ยศัตรู ตายหมายถึงเพื่อนเราอะตายโอ้โอ้ไปยิงผมเลยเพื่อน ผมไปแล้วครับ อ้าวเราจะแพ้เหรอเนี่ย <laughs> ไม่ได้ดูแต้มแพ้ชนะเลยครับเฮ้ยศัตรู เงี้ เรียกว่าวันนี้มาเล่นแบบเฮฮาปาร์ตี้ไปแล้วกันนะครับ <laughs> สำหรับการเล่นโดเซอร์ในครั้งนี้คือมันยากมากครับสำหรับผมอะ คือเล่นได้แหละแต่ก็อืมไม่เล่นดีกว่านะครับก็ไม่มี quest นี่จริงๆอย่าหวังว่าผมจะเล่นแล้วโอ้นี่ก็ยิงเลยเพื่อนก็เป็นหนึ่งตัวที่อ่ายิงขาเพื่อนยายา เป็นหนึ่งตัวที่ผมแบบแทบไม่แตะจริงๆเลยนะโอ้โหโอ้มาดิกันกระสุนน่ะกันกระสุนน่ะมาดิเออมาดิ เอางี้มาดิเออไงยอด นะก็เป็นอีกตัวที่แบบผมแทบไม่แตะเลยจริงๆนะครับคือถ้าไม่มี quest นี่อย่าหวังว่าผมจะหยิบโล่มาเล่นเลย นะครับผม เอาโอเค วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันครับคลิปน่าจะไม่ยาวมากครับเพราะแค่ตัดฮะแค่ตัดตอนที่เอาโล่มาชนนี่น่าจะเหลือน้อยมากนะครับแต่ไม่เป็นไรครับสนุกสนานกันไปครับวันนี้โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์ครับเป็นกำลังใจกองซ่าด้วยผมสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้แล้วกันครับสำหรับการเล่นโล่ครับโคตรเหนื่อยเลยครับ <laughs> สวัสดีครับยี่สิบคิวนี่ก็ใช้ได้อยู่นะไม่แย่ครับไม่แย่ เหรอ